สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ M Auto Garage วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถแคมเปอร์แวนสุดโหดสุดหรูรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Kia หกคูณหก Luxury Camper Van ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการยกระดับวงการแคมเปอร์ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้น ทั้งดีไซน์ที่อลังการความสะดวกสบายภายในรวมถึงสมรรถนะที่ทรงพลังจากระบบขับเคลื่อน หก ล้อ และแน่นอนว่าในวันนี้ผมจะพาไปชมครบทุกมิติทั้งภายใน ภายนอกการขับขี่และช่วงท้ายจะพูดถึงราคาประเมินให้ฟังแบบครบครบใครที่ชอบรถสายผจญภัยผสมความหรูหรา บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมกันก่อน สองพันยี่สิบหก Kia หกคูณหก Luxury Camper Van ถูกพัฒนามาบนพื้นฐานของแชสซีเวอร์ชันพิเศษที่เพิ่มเพลาหลังคู่เพื่อรองรับน้ำหนักอุปกรณ์แคมป์ระดับ high-end ทั้งหมด ทำให้รถมีความมั่นคงและรองรับพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้น ส่วนดีไซน์ภายนอกก็มาพร้อมเส้นสายที่ดุดันขึ้น ให้ความรู้สึกเป็นรถลุยเต็มรูปแบบ แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูแบบฉบับของเกียเอาไว้ครบถ้วน เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนหน้ารถดีไซน์ใหม่หมดไฟหน้า แอล อี ดี Matrix แบบเต็มระบบให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ ไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว Y ให้ภาพลักษณ์ทันสมัยและมีเอกลักษณ์ ส่วนกระจังหน้าเป็นแบบดีไซน์เส้นแนวนอนขนาดใหญ่เคลือบสีดำเงาเพิ่มความดุดัน และมีกันชนแบบออฟโรดพร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร ถ้ามองด้านข้างจะเห็นจุดเด่นชัดเจนที่สุดคือระบบ หก ล้อแบบ หกคูณหก ขับเคลื่อนทุกล้อมาพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่ที่สามารถเอาไปลุยเส้นทางทราย หิมะหรือโคลนได้แบบไร้กังวลบอดี้ด้านข้างยังเพิ่มคิ้วกันกระแทกและบันไดข้างไฟฟ้าทำให้ขึ้นลงง่ายโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือเด็กก็สามารถขึ้นได้อย่างปลอดภัย หลังคาของรุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่เพื่อเป็นแหล่งพลังงานเสริมสำหรับการตั้งแคมป์แบบไม่ต้องพึ่งไฟจากภายนอก ด้านท้ายก็มีบันไดไต่ขึ้นหลังคา ช่องเก็บอุปกรณ์แยกหอลายจุดรวมถึงห้องเก็บสัมภาระที่เปิดได้ทั้งซ้ายและขวา เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอย่างมาก ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารและห้องพักแบบ Full Camper ต้องบอกเลยว่าเกียใส่รายละเอียดมาค่อนข้างหรูหราและครบครันกว่ารถแคมเปอร์ทั่วไปมาก พอเปิดประตูเข้ามาจะเห็นการจัดวางพื้นที่แบบ Open Space ที่โปร่งและกว้างกว่ารุ่นปกติอย่างชัดเจน เพราะตัวรถมีฐานล้อยาวและความกว้างพิเศษทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกหลายฟุต โซนแรกคือส่วนห้องรับแขกและพื้นที่นั่งเล่นมีโซฟาทรง L หุ้มด้วยหนังพรีเมียมที่สามารถปรับเป็นเตียงเสริมได้ โต๊ะกลางแบบพับเก็บได้ และมีลำโพงรอบทิศทางจาก Harman Kardon พร้อมไฟ ambient light รอบห้องที่ปรับสีได้มากกว่า หกสิบ เฉด ถัดจากนั้นคือโซนครัวแบบมินิครัวเต็มระบบมีเตาไฟฟ้าสองหัวอ่างล้างจานเล็กชั้นเก็บภาชนะไมโครเวฟและตู้เย็นขนาดกลางที่ประหยัดพลังงาน รวมถึงช่องแช่อาหารสดสำหรับสายแคมป์ที่ต้องการทำอาหารจริงจัง ส่วนพื้นเป็นวัสดุไวนิลกันน้ำทำความสะอาดง่ายมาก ขยับเข้ามาอีกหน่อยจะเป็นห้องน้ำแบบ full shower ที่มีทั้งโถสุขภัณฑ์ระบบน้ำอุ่นและฝักบัวดีไซน์แบบ rain shower แถมยังมีช่องระบายอากาศและระบบกรองกลิ่นในตัว ถือว่าให้ความสะดวกสบายระดับโรงแรมย่อมย่อม ไฮไลท์ของภายในก็คือห้องนอน master bed ด้านท้ายที่ให้เตียงขนาดใหญ่รองรับการนอนได้สองคนแบบสบายๆ มีหน้าต่างพาโนรามาพร้อมม่านไฟฟ้า ช่องเก็บของรอบด้าน และมีระบบควบคุมอุณหภูมิแยกเฉพาะโซน ไม่ว่าจะอยู่กลางทะเลทรายหรือยอดเขาหนาวจัดก็ยังนอนได้สบาย มาถึงเรื่องระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะทางเกียร์ระบุว่ารุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบใหม่พละกำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ช่วยเพิ่มแรงบิด โดยเฉพาะการลุยเส้นทางชันหรือขับบรรทุกน้ำหนักมาก ระบบขับเคลื่อน หกคูณหก ช่วยให้เกาะถนนได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นโคลน ทรายหรือเส้นทางขรุขระ ช่วงล่างเป็นแบบถุงลม Air Suspension เวอร์ชันใหม่ที่ปรับระดับได้หลายโหมด ทั้งโหมดแบบลุยโหมดความสูงปกติและโหมดจอดแคมป์ที่ปรับให้ตัวรถนิ่งเป็นพิเศษ ช่วยให้เวลานอนหรือใช้งานภายในรถรู้สึกมั่นคงไม่โคลงเคลง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่แบบเต็มรูปแบบ เช่นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยลงทางชันและระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง อีกสิ่งสำคัญคือระบบไฟฟ้าแคมป์แบบ off-grid ที่ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง ใช้งานได้ยาวนานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องสตาร์ทรถ และยังมีตัวแปลงไฟสำหรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นคอมพิวเตอร์พัดลมหรืออุปกรณ์ชาร์จอื่นๆ มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุดก็คือ ราคาประเมินแม้เกียจะยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่ารุ่นนี้อาจอยู่ที่ช่วงประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือกเพราะรถแคมป์ระดับ หก ล้อพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดและระบบหรูครบแบบนี้ถือว่าอยู่ในระดับ high-end ของตลาดแคมเปอร์ทั่วโลก แต่ถ้ามองในมุมของคนที่ต้องการรถสำหรับท่องเที่ยวทางไกลแบบ All in One ที่ลุยได้จริงและพักได้สบายเหมือนโรงแรม ก็ถือว่าราคาอยู่ในระดับสมเหตุสมผล และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว สองพันยี่สิบหก Kia หกคูณหก Luxury Camper Van รถแคมเปอร์สุดล้ำที่รวมความหรู ความลุยและฟังก์ชันการเดินทางแบบเต็มรูปแบบไว้ในคันเดียว ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบอิสระต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆทั้งการใช้งานการพักผ่อนและความสามารถในการลุยเส้นทางทุกรูปแบบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับ M Auto Garage ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งถัดไปครับ